สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะมื้อนี้สาวบิวก็ อยู่มาให้มานาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวบิวก็ยังเห็ดกินนั่นแหละเดี๋ยวก็กินข้าวแล้วเราก็สิไปปล่อยงัวเลี้ยงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องนี่เป็นภารกิจของสาวบิวเนาะเพราะว่าหน้าโคกเราก็ เริ่มสิได้เฮ็ดหัวอ้อมบ่แหละพี่น้องแล้วก็สิได้ปล่อยงัวแล้วเนาะเราก็สิบ่ได้ยากว่าเราสิเลี้ยงนั่นแหละ คือไข่สองหน่วยพี่น้องสาวบิวสิมาเฮ็ดไข่ดาวกินเนาะ ต้มปลาอยู่พี่น้องเลยค่ะต้มปลาสุกจังสิเฮ็ดไข่ดาวกิน ปลาสุกแล้วพี่น้องสาวบิวก็สิมาเฮ็ดไข่ดาวเนาะ จักสิเป็นไข่ทอดจักสิเป็นไข่ดาวแหละ พ่อหิวข้าว น้ำมันยังบ่ฮ้อน เฮ็ดไข่ดาวครั้งแรกพี่น้อง มีแต่เคยทอดเนาะบ่เคยดาไข่ดาวจักเทื่อ สิเป็นจังใดก็มาลุ้นนำกัน อ่า มันคือเต้นมันพอ อืมเป็นไข่ดาวจ้ะ
เราไปเก็บ
ชื่อ ไข่ไก่นะ เป็ดนะฮะทอดบะไข่ซ้ำมาไปตองโอ้ย
เดี๋ยวเขาจะได้อยู่ตลาด
ถ้วยก็ได้นะมันเป็นถ้วย ถ้วยก็จะทาสี นี่ ซุปแล้วว่า
เนี่ยผมต่อเด็กบัด
อืมฝนตกแห้งแห้งพี่น้องมึง
เอาให้ตกใจจกอารมณ์นะเว้ย
ไอ้
ไม่มีเจ้าชนิด
อืม
น้อยหนึ่งแล้วอยากเอาลายได้ กินบ่ลาย โอ้ลายพูด
เอาจ้ะ
เออ
พอโต เงอะกระโตเงือบแล้วพี่น้อง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วไปที่เรียบร้อยแล้ว
มามาก็เห่าเข้ามา
ไข่ดาวเฮา กินบ่พอไข่ดาว
กินแตะไคร้เดือนนะ
มาเด้อมาเด้อกินต้มปลาเด้อพี่น้องเลย
ต้มปลาที่
ไปหากี้นี่
ต้มปลาที่มากินยังเข่าเนาะ
ไปหาก็ไปหาในน้องตัวเองเนาะพี่น้อง มันเป็นไปหาแถวหวยแถวอันห้องดอก
มาเด้อมันบ่มีอยู่หัวอยู่ห้อง
ขุดนานพักได้ไหม
อืม กบปีกลางลายให้ตัวนี้บ่มีกบเนาะ
ตายภาคก็
เห็นตัวเดียวนั่นน้องสะนั่นนี่ตัวต้นนี้
อืมตัวใหญ่อยู่นะบ่เอามันปลามันเถอะซึ่งยังจ่า
ตัวเดียวนั่นแหละลุมไปก็ลุมมาอยู่
ปลาอีกก้างล่า
ลาบแซ่บคือหยังนี่
อืมมันเหนียว
มันหอมเนาะชีมันหวานนะ
ว่าจะมันเขาก็ยึดนะเนาะ
อืม
ถ้าบ่เคยเห็นในเกลือปลาแซลมอนจะเป็นไร
กูเห็นมันออกในโทรทัศน์เขาโชยโชย
อืมก็เรียกว่าอะไรกินซะดอกเห็นเขาออกโทรทัศน์
คือชิ้นงัวนะ
แต่เกิดเป็นคนเนี่ยยังบ่เคยกินปลาแซลมอนจากเถื่อเลยพี่น้องเลย
จะเป็นแบบใดเนาะเห็นแต่กระเจ้ากินเนาะ
เห็น เห็นแต่กระเจ้ากินในคลิปนะซีนมันแดงๆเนาะ
ขึ้นมางามครับ
ยำก็แซ่บกระเจ้าว่ะ กระเจ้าว่า แต่อุ้ย แต่อยู่บ้านเฮาบ่มีขายเนาะ แต่เราอยู่สวรรค์เนาะ
มาทะเลมันจะมาละ
ไม่ได้อยู่สวรรค์เนาะ
อืม มีอยู่สวรรค์
มีมันก็แพง
อยู่ใกล้เฉยๆบ่ได้เคยบ่ได้ขอได้ไปสวรรค์พี่น้อง
ไม่โลละสองแสนป่ะ
ไม่หาระหว่างนะตัวนึง
นะ เขาขายเป็นชิ้นมันนะเขาไม่ได้ขายเป็นตัว ที่เขาจะชำแหละมันนะ
ถ้ามีโอกาสได้ไปซื้อมาให้อีพอกินลองเบิ่งพี่น้อง
มันบ่มีหรอกบ้านเขาครับ
อ้าวแล้วก็อยู่สวรรค์
บ่มี
มีแต่กุ้งนะเนาะ
เอามายำกินก็จะว่า เห็นก็จะยำ
ยำน้ำปลา มันจงแห้งของบ่เฮิงคุย
ร้านอยู่ทะเลดินทะเลดำทะเลอะไรพวก
แห้งบ่ บ่เมื่อ
ผมต้องไปเว้นผมหัว
พันอัน คันมันตกจากชั่วโมงหนึ่งน้ำเต็มในหัวนะพ่อ ตกแป๊บเดียว ประมาณสิบนาที
เองว่าเอางูตายงูหนาวขาด
มามามาทำแบบกันมาครับ
อ๋อกลางมันนะ
อ่ะบุเขาใส่เขาใส่หมูแดงฮักหมดนะหมุนหมด
กลางไหม
อืม การน้อยฮะ
มันก็อ่อนแล้ว ถ้าใช้บางน้ำบ่อ่อนนะ
มันแนวอ่ะ
ต้มกบเลยเนาะได้ทุกคน
เป็นบ่อยากผมผมแต่ขี้เดียด
ไม่ได้เครียดนะขนมนี้ เนาะ
ขนาดอัวแล้วกิน ปีนแห้ง
ต้มนะคะใส่อันผักขะแยงนะพ่อ
อืม
ตะกี้กินยงขาว ก้างลายอีหลีเนาะ
ผมไม่เลี้ยงตัวใหญ่มันกบมันเขีย
ปิ้งเขียดแล้วก็ตำมักถั่วโธ่
อืมปิ้งกิน ข้าวต้มกิน
ตำมักถั่วปิ้งค่ะ ไข่ดาวกับบัวแซ่ซื่อๆ
มันดูเรื่องน้ำปลาค่ะ
เอามาให้เราไป
แล้วน้ำซีอิ๊วใส่
ทุกทุกคน
ข้าวเนี่ยกินข้าวแล้วค่ะ
ข้าวแล้วแล้วก็เกลือมาเนาะพี่น้องเบิ่งดูผู้บ่ให้สบิวอึดเข่าสิไปทางใดพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไว้หั่นแหละผู้ บัดจำพรเพิ่นนอนนาเลยพอได้ให้มันเห่าเนาะ ลูกเพิ่นก็สี่โตพี่น้อง มาแกะอ่ามาแกะเดี๋ยวสบิวสิเอาข้าวให้มันบ่กินข้าวจานพี่น้องกินข้าวปั้นหมอนะ เป็ดสบิวบักหลายนี่จะไปทางไหนเบิดพี่น้องเอ้ย อีพ่อ อีพ่อแล้วเข้าบ้านแล้วเราสบายแล้วพี่น้อง แน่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 